ไปกันที่ไทยธานีหมู่บ้านวัฒนธรรมและศิลปะพัทยาชลบุรีกันครับ โดยผู้บริหารของไทยธานีคุณจตุพรพิสารวาเลิศจัดพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณ2องค์นะครับในพิธีมีพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาชัยพระอารามหลวงจังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์และพลตำรวจเอกภานุพงศ์สิงหราณอยุธยาอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานฝ่ายฆราวาสครับคุณจตุพรบอกนะครับว่าการบวงสรวงเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณ2องค์ที่ตั้งอยู่ในไทยธานีหมู่บ้านวัฒนธรรมและศิลปะพัทยาแห่งนี้นะครับมีความสูง3เมตร50เซนติเมตรโดยเป็นฝีมือของช่าง10หมู่เป็นงานปั้นสดจากปูนโบราณนำหินปูนเปลือกหอยผสมยางไม้ทรายระดาษทำปูนเหนียวเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วนำมาปั้นเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์สำหรับไทยธานีเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมและศิลปะพัทยาเปิดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าเที่ยวชมเพื่อรักษาศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไทยย้อนเวลาหาอดีตผ่านงานสถาปัตยกรรมไทยวิถีไทยการละเล่นพื้นบ้านรวมทั้งอาหารไทย4ภาคด้วยนะครับภายในงานก็ยังมีพิธีทอดพระป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างพระนั่งเมืองสูตรสูง168เมตรของวัดพุทธวนารามหรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็นอยู่ที่ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามอีกด้วยครับ